ครับพี่น้อง ไทยอุบลครับไทยอุบลแบ่งปันที่เก่าครับ มื้อนี้ไทยอุบลสิพาพี่น้องมา เริ่มเย็บผ้า อยากเป็นช่างเย็บผ้าครับ ที่เริ่มต้นจังใด สำหรับคนที่ บ่แม่นช่างเย็บผ้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สิเริ่มต้นจากใดจุดใดครับ อยากเป็นช่างเย็บผ้า เพื่อมาแก้ไขงานเล็กๆน้อยๆในครอบครัวนะครับ เริ่มเลยครับพี่น้องเริ่มต้นอันดับแรก ร้อยด้ายก่อนครับ ร้อยด้ายก่อนปกติแล้ว จักรนี้จะเป็นจักรสมัยก่อนเนาะที่ผมเรียนเย็บผ้าที่แรกๆเป็นจักรคล้ายๆกับว่าจักร บ่มีมอเตอร์พี่น้อง จักรสายพานปั่นจะลำบากแน่ครับตอนนั้น สตาร์ทที่แรกก็คือ ครูอาจารย์เพิ่นให้ปั่น ให้มันไป ให้จักรมันเดินเวลาเขาวาง พีจักรลงให้มันเดินไปได้ไปข้างเดียวบ่ให้ลบหน้าลบหลังนะพี่น้อง ก็เป็นเรื่องจากแน่แต่ก่อน ซุมื้อนี้มีมอเตอร์ครับ ง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง จักพี่น้องมีที่ปั่นครับใส่ที่ปั่นครับตัวนี้มันที่ปั่นมันเสียครับตัวนี้ ผมใส่สีส้ม ใส่สีส้มพี่น้อง จะสีแนมเห็นนะ ร้อยเข็มก่อนครับ ผ่านมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับ สอดมาตรงนี้ครับผม ลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็สอดเขา ตรงรูเข็มครับผม ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยครับ ก็สวยได้ตัวนี้ก็โหลกครับ เริ่มต้นเรียนเย็บผ้า เข้าสู่ภาคปฏิบัติเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียนตัดเอาไว้ที่หลังครับเก่งเย็บซะก่อนครับจึงค่อยเรียนตัดเรียนตัดแค่บ่กี่มือก็เป็นครับถ้าเฮาเก่งเย็บ ใส่ซอกหรือดินสอขีดใส่ผ้าพี่น้อง อันดับแรกเฮาเย็บได้ให้มันตรงก่อนครับ ฝึกอยู่เบิดมือพุ่นล่ะครับพี่น้อง เดินไปตาม เส้นซอกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ที่แรกค่อยๆเดินครับ ให้มันตรงมือเฮานี่คุ้มไว้ ครับคุ้มไว้บ่ต้องดึงแห้งครับ ฝึกแล่นให้มันตรงเส้นที่เฮาขีดไว้ครับใช้ซอกขีดไว้ ช่วงแรกๆก็อาจสิบ่ตรงปานใด เส้นใหม่ต่อไปครับ เส้นที่สองครับ เดินไปให้มันตรงตามเส้นนี่ฝึกแบบนี้เบิดมือเลยครับฝึกไปหลายๆชั่วโมงแต่ละมือ ถ้ายังบ่ตรงตัดผ้ามาใหม่ครับ ตัดเศษผ้ามาใหม่แล้วก็มาขีดชอล์กคือเก่าแล้วก็เย็บเนาะนี่ครับ คือจุดเริ่มต้นของเป็นการเป็นช่างครับ ครับ ฝึกแบบนี้จนให้มันชำนาญครับจนให้เส้นด้ายมันตรง เอาจนตรงครับพี่น้องถ้ายังบ่ตรงก็เอามันจนตรงเย็บ ฝึกให้มันชำนาญในการเย็บให้มันตรงก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปครับถ้าเย็บตรงแล้วเบิดมือสองมือสามมือก็ว่าไปครับ สำหรับผู้ที่อยากเป็นช่างเย็บผ้าเนาะพี่น้องเนาะที่ยังบ่เคย ต่อมาครับต่อไปครับต่อไป เฮาสิ พอเฮาเย็บตรงแล้วเฮาสิมาเย็บให้มันเป็นคู่ครับ เป็น ฝีคู่ครับ เอาตัวนี้วัดได้พี่น้องได้ เอาผีจักรใหญ่นี่เป็นตัววัดครับ ครับให้มันตรงกับเส้น ว่างลงเคยครับ ว่างลงกัน ให้ริมนี่ตัวนี้แล่นไป ผีจักรนี่ให้อยู่ตรงสุดผีจักรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แล่นไปเรื่อยๆครับ ที่แรกๆบ่ตรงก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นฝึกการฝึกเบื้องต้นในการ เย็บผ้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวนี้เป็นตัววัดครับตีนผีตัวนี้ครับตัวใหญ่นี่ เดินไปเลยครับ ฝึกซุมื้อซุมื้อเดี๋ยวมันก็ตรงครับถ้าเราเริ่มที่แรกๆครับ ตอนนี้เคยได้เป็น4เซนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เย็บให้มันตรงแนวนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับฝึกไปให้ชำนาญเลยครับ พอเราเริ่ม คุมผีจักรได้แล้วเราก็ เริ่มแล่นแห้งขึ้นได้ครับ เร่งความเร็วของจักรขึ้นได้ครับ ฝึกให้ชำนาญครับ นะครับ ฝึกจนให้มันตรงเลยครับเย็บตรงเส้นด้ายมันตรงครับ ฝึกจนมือเฮานี่ คุ้มนิดเดียวครับ ครับคุ้มนิดเดียวคุ้มผานิดเดียว นี่ครับพี่น้อง ก็จะได้ เส้นด้ายให้มันตรงแลนให้มันตรงแนวนี้ก่อนครับฝึกอยู่แนวนี้หลายมือก็ได้ครับ ฝึกให้มันชำนาญเลยให้มันคุ้นเคยกับจักรอันดับแรก ต่อมาก็ฝึก เดินเส้นด้ายนี่แล่นเส้นด้ายนี่ให้มันตรงก่อนครับขีดใช้ซอกขีดหรือดินสอขีดก็ได้ครับ น้ำผ้าเศษ นี่คือคลิปแรกครับพี่น้องคลิปแรกคลิป เฮ็ดจังไดอยากเป็นช่างเย็บผ้า อยากเป็นช่างเย็บผ้าจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับเนาะคลิปแรกครับต่อไปเดี๋ยวผมสิ คลิปที่2ต่อมาอีกเลยครับเดี๋ยวสิลงคลิป มืออาจจะเป็นทุกมือหรือมือเว้นมือก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่อยากเป็นช่างเย็บผ้าอยากแก้ไขผ้าอยู่บ้านเจ้าของเองนี่อยากแก้ไขอยากแก้ เปลี่ยนซิปอยากป้ากางเกงป้าเสื้อนะครับเดี๋ยวผมสิ ทยอยลงคลิป ให้พี่น้องได้เรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะมาแบ่งกันครับไทยอุบลแบ่งปัน เกี่ยวกับอาชีพเนาะพี่น้องเนาะอาชีพสร้างรายได้พี่น้องครับ คลิปแรกของ ฝึกเย็บผ้า เอาจบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปมันสิยาวเกินไปครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องติดตามคลิปต่อไปสำหรับ มือใหม่ที่อยากเป็นช่างเย็บผ้าครับผม